นี่ค่ะอีกหนึ่งคาเฟ่ลับนะคะ ฮะ ข้างในนี่เข้ามาดิ วันนี้เรามาถ่ายคลิปกันด้วย อันนี้คือคาเฟ่ ID Workspace นะคะ นี่ก่อนเข้า อุณหภูมิจ้ะ นี่นะคะ มีโซนด้านในกับด้านนอกนะคะ อันนี้จะเป็นโซนด้านใน เป็นโซนห้องแอร์นะจ๊ะ ใครจะมาประชุมได้เลยนะคะ นี่บรรยากาศสวยมาก คือโซนด้านนอกนะคะ ติดริมน้ำแบบนี้เลยทุกคน บอกแล้วว่าเป็นร้านลับนะจ๊ะ นี่นะคะ สวยมาก บรรยากาศดี ร่มรื่นสุดๆจ้า นั่งตรงไหนอ้วน ตรงนี้ไหมคะ เออ เขามีอะไรนะ ห้องประชุมใช่ไหมอ้วน ถึงแล้วค่ะ ห้องประชุม โอ้โห เนี่ย
ใหญ่มาก
ใช่ มันมีโปรเจคเตอร์ให้ด้วยทุกคนค่ะ ทุกคนจะเห็นไออาร์มบังแสงไว้ให้ ถ้าใครจะเช่าสถานที่จริงๆนะ แค่เคยประชุมในห้องนี้ เนี่ย แค่เคยมาประชุมในห้องนี้นะคะ เย็นสบาย คือ หลับเลยอะ <laughs> นี่ธีมคริสต์มาสมาแล้วนะคะ นี่นะคะ เราเดินออกมาอีกฝั่งหนึ่ง เขาบอกว่าตอนเช้าจะมีอาหารเช้าตรงนี้ขายด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคน ถ้าใครมานะคะ ร้านมื้อแรก เปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งนะคะ ถึงบ่ายสองเลยนะคะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยทุกคน นี่ค่ะทุกคน วิวสวยมาก เป็นแม่น้ำนะคะ ใครจะมานะคะ ชิลๆ อะไรคะ เจออะไร
ปลาช่อน
อ้าว อันนั้นมันหยวกกล้วยไม่ใช่เหรออ้วน
นั่นน่ะ นั่นน่ะขยับอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ กาแฟแบบว่าอร่อยมาก กาแฟคือเข้มอะ ถึงใจเลยไหมอ้วน
เข้มเข้มหอม
เข้ม อ้วนชอบเลยใช่ไหม หอมด้วยนะคะ
มันจะมีกลิ่นกลิ่นไม่ไหม้นิดนึง
มีกลิ่นไม่ไหม้ของกาแฟ ซึ่งมันเป็น เอ่อกลิ่นอายของกาแฟอยู่แล้ว ถ้าใครชอบแบบกินอเมริกาโน่นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะไม่หวาน ก็คือแบบว่า โอ้โห อยู่เลยค่ะ แก้วเดียวจบนะคะ
อืมเข้มมาก
เข้มมากด้วย คือคุ้มค่ามากๆนะคะ หมดแก้ว <laughs> แทนชาเขียวเป็นไง
อร่อยครับ
หมดแก้วนะคะ เพิ่งเห็นป้ายเขามีลูกชิ้นยืนกินด้วยทุกคนค่ะ สูตรพริกเผานะคะ ลอดช่องวัดเจดของแท้ด้วยนะคะ มากันได้ นี่นะคะ ID Space นะคะ โคราชนะคะ ไปแล้วจ้าทุกคน